ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ 7117 เพราะตะวันนาจะมาเช้าวันพรุ่งนี้ คืนนี้ต้องเตรียมการต้อนรับ ยากจะเก็บเป็นความลับไม่ให้แขกบนเกาะทราบ ดังนั้น พนักงานจำใจต้องยอมรับ พูดว่า ข้อมูลที่เราได้รับตอนนี้เป็นเช่นนี้ แต่จะเป็นจริงหรือไม่ หรือจะมีการเปลี่ยนแปลงใดหรือไม่ เราไม่สามารถรับประกันได้กลุ่มนักท่องเที่ยวที่กำลังเล่นกับกระเบนราหูบนชายหาดส่งเสียงเชียร์อย่างตื่นเต้น คิดจะจ่ายเงิน10 เท่าของราคาตั๋วคอนเสิร์ตเพื่อชมไอดอลจากระยะไกลไม่ใช่เรื่องง่าย กลับคิดไม่ถึงไอดอลมาพักผ่อนบนเกาะเดียวกับพวกเขา เหมือนคนจีนออกไปท่องเที่ยว จู่ๆพบว่าเจโจพักโรงแรมเดียวกัน เรื่องนี้จะไม่ทำให้ผู้คนตื่นเต้นได้อย่างไร นอกจากนี้ แม้เกาะไปมาจะเป็นเกาะ แต่แท้ที่จริงเป็นโรงแรมขนาดใหญ่สิ่งอำนวยความสะดวกสาธารณะทั้งหมดบนเกาะจะเปิดให้บริการแขกทุกคน นอกจากเกิดเหตุการณ์เหนือความคาดหมาย นั่นหมายความว่าทุกคนมีโอกาสได้รับประทานอาหารร้านเดียวกัน ว่ายน้ำในสระเดียวกัน และออกทะเลบนเรือยอชต์ลำเดียวกันกับตะวันนา ในกลุ่มนักท่องเที่ยวที่กำลังตื่นเต้นสุดๆเหล่านี้ มีคนสองคนที่ดูประหลาดใจและไม่รู้สึกยินดีแต่อย่างใด คนหนึ่ง คือเย่เฉิน และอีกคนคือภรรยาของเขา เซียวชูรันเย่เฉินไม่ต้องการพบตะวันนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขาอยู่กับเซียวชูรัน เขาสงสัยด้วยซ้ำ ตะวันนาส่งคนมาคอยติดตามเขาลับๆ และรู้ว่าเขาอยู่ที่นี่ ดังนั้นเธอจึงติดตามเขามาที่นี่ แต่เมื่อคิดไตร่ตรองอย่างรอบคอบ คิดว่าตะวันนาไม่ควรมีความสามารถมากขนาดนั้น เมื่อรวมกับคำพูดของเธอก่อนหน้านี้ ดูเหมือนเธอจะมีความคิดต้องการไปเที่ยวพักผ่อนกับครอบครัว ดังนั้นเขาจึงคิดว่านี่น่าจะเป็นเรื่องบังเอิญมากกว่า แต่เรื่องบังเอิญนี้บ้าบอเกินไปหรือไม่ ตนเองและเซียวชูรันมาพักผ่อน ไม่ต้องพูดถึงอยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2 อย่างน้อยขอให้อยู่ในช่วงเวลาที่เงียบสงบ แต่เมื่อตะวันนามาถึง จะอยู่อย่างเงียบสงบได้อย่างไร ยิ่งกว่านั้น ความกระตือรือร้นและไร้ความยับยั้งชั่งใจของผู้หญิงอเมริกันคนนี้ บางครั้งทำให้เขาไม่อาจทนทานได้ เขาชื่นชอบความนุ่มนวลและรักนวลสงวนตัวของหญิงสาวชาวตะวันออก เหมือนดังคำกล่าว อ่อนโยนดั่งสายน้ำ ภายในใจเซียวชูรันไร้ความสุขแม้แต่น้อย เพราะเธอรู้ตัวตนแท้จริงของเย่เฉิน เธอจึงคาดเดาเกี่ยวกับตะวันนาได้หลายเรื่อง สาเหตุที่ตะวันนาเดินทางมาจัดคอนเสิร์ตที่ประเทศจีน อาจเป็นเพราะได้รับคำเชิญจากสามีเธอ ท้ายที่สุด ตะวันนาได้รับคำเชิญจากช้างอิงออโตโมบิลซึ่งเป็นบริษัทร่วมทุนระหว่างปู่และตาของสามี แม้แต่เครื่องหมายการค้ายังใช้ชื่อบิดาของเย่เฉิน ด้วยการคาดเดานี้ ดูเหมือนการที่เย่เฉินต้องเที่ยวไปเที่ยวมากับตะวันนาในฐานะที่ปรึกษาฮวงจุ้ย เป็นเพียงข้ออ้างเท่านั้น ยิ่งความสงสัยของตนเองก่อนหน้านี้นักแสดงชายที่ถูกตะวันนาจูบบนเวทีคือเย่เฉินตนเองคิดว่าซุปเปอร์สตาร์ระดับนานาชาติอย่างตะวันนาคงไม่สนใจปรมาจารย์ฮวงจุ้ยอย่างสามีเธอ เวลานั้นในความรู้สึกตนเองเมื่อเทียบกับเย่เฉินสามีเธอตะวันนาเป็นเหมือนเทพธิดาแห่งสวรรค์ช่องว่างระหว่างคนทั้งสองกว้างใหญ่มากแต่เวลานี้ผู้อยู่บนสวรรค์ไม่ใช่ตะวันนาแต่เป็นเย่เฉินตอนนี้ตนเองและเย่เฉินเพิ่งมาถึงเกาะไปมาพรุ่งนี้ตะวันนาจะมาถึงไม่ต้องบอกก็รู้เธอมาที่นี่เพราะเย่เฉินแน่นอนนี่เป็นครั้งแรกที่ตนเองมาท่องเที่ยวกับเย่เฉินและอาจเป็นครั้งสุดท้ายแต่หมื่นพันความคิดคิดอย่างไรก็คิดไม่ถึงจะปรากฏคู่แข่งที่มีสถานะพิเศษคนหนึ่งอีกไม่นานจะมาถึงตนเองจะรู้สึกดีกับเรื่องนี้ได้อย่างไรเมื่อเห็นสีหน้าประหลาดใจของเย่เฉินเธอจงใจถามเขาว่าที่รักคุณสวีทจะมาที่เกาะไปมานี่ใช่บังเอิญเกินไปหรือไม่คุณบอกเธอหรือไม่คุณจะมาที่นี่ไม่แน่นอนเย่เฉินได้แต่ทอดถอนใจฉันแค่เคยบอกคนอื่นจะไปท่องเที่ยวช่วงปีใหม่แต่ไม่บอกใครจะไปที่ไหนมีรีสอร์ทจำนวนมากบนโลกนี้มีเกาะรีสอร์ทมากมายในมันดีฉันคิดไม่ถึงตะวันนาจะเลือกที่นี่เซียวชูรันรู้สึกครั้งนี้เย่เฉินไม่เหมือนพูดโกหกแต่เมื่อนึกถึงสิ่งที่เขาพูดในอดีตภายในใจเธอเริ่มสงสัยแต่พูดว่าแม้ในโลกจะมีรีสอร์ทมากมายแต่เวลานี้ทั้งซีกโลกเหนือเป็นฤดูหนาวรีสอร์ทริมทะเลที่มีสภาพอากาศดีเช่นนี้มีเพียงภูมิภาคเขตร้อนและซีกโลกใต้เท่านั้นมันดีเป็นหนึ่งในตัวเลือกแรกที่ถูกเลือกนอกจากนี้เกาะไปมาเป็นเกาะดีที่สุดในมันดีอีกด้วยไม่น่าแปลกใจหากคุณสวีทจะเลือกมาที่นี่หลังจากกล่าวเช่นนี้เธอพึมพำด้วยเสียงต่ำคุณและคุณสวีทถูกกำหนดให้มาพบกันที่นี่เย่เฉินพูดน้ำเสียงอึกอักหากพูดเช่นนี้ฉันจึงถูกกำหนดให้พบกับเพื่อนชาวตะวันออกกลางที่ร้านอาหารเมื่อครู่เช่นกันนี่คงเป็นโชคชะตาเสี่ยวชูรันพยักหน้ากล่าวว่าคุณก็ทราบฉันอยู่ที่จินหลิงมานานหลายปีขึ้นรถไฟใต้ดินฉันไม่เคยพบคนคุ้นเคยสักครั้งไม่ต้องพูดถึงตอนออกไปนอกบ้านตอนนี้คุณอยู่ต่างประเทศแต่คุณยังได้พบปะคนรู้จักคนแล้วคนเล่าสิ่งนี้คงเป็นโชคชะตาเย่เฉินได้แต่หัวเราะกลบเกลื่อนไม่เอ่ยคำใดออกมา บทที่ 7118 เพราะเหล่าผู้ดูแลกำลังยุ่งวุ่นวายกับการเตรียมตัวต้อนรับการมาเยือนของตะวันนาเย่เฉินและเซียวชูรันจึงเดินตามชายหาดกลับวิลล่าบนน้ำของพวกเขาเซียวฉางคุณและมาหลันยังไม่กลับมา ขณะเย่เฉินกำลังกลับเข้าห้องพัก เห็นประตูห้องพักฝั่งตรงข้ามเปิดออก ฮามิดเดินออกจากวิลล่าโบกมือให้เย่เฉิน น้องเย่ สะดวกพูดคุยกันสักครู่ไหม เย่เฉินพยักหน้า ได้ จากนั้นเขาหันไปพูดกับเซียวชูรัน ที่รัก คุณกลับห้องพักก่อน ฉันจะพูดคุยกับพี่ชายคนนี้สักครู่ เซียวชูรันพยักหน้า ผลักประตูเดินกลับเข้าห้องพักก่อน ฮามิดเดินเข้าไปหาเย่เฉิน เมื่อมาถึง เขากระซิบกับเย่เฉิน น้องชาย พวกเราเดินไปพูดคุยไป วิลล่าถูกล้อมรอบด้วยน้ำ แม้มีความเป็นส่วนตัวดีมาก แต่หากพูดคุยกันด้านนอกอาจถูกผู้อื่นได้ยิน ทั้งสองคนเดินห่างจากที่พัก ก่อนเย่เฉินจะถามเขาว่า พี่ชาย คุณต้องการพูดคุยกับฉันเรื่องอะไร ฮามิดพูดกับเขาว่า น้องชาย ฉันจองตั๋วเครื่องบินเช้าวันมะรืนนี้ คิดจะกลับไป จะนั่งเครื่องบินทะเลจากเกาะไปมาเล เช้าวันมะรืนบินตรงไปเบรุตประเทศเลบานอน เย่เฉินถามเขาว่า นี่เป็นแผนการเดิม หรือเป็นการตัดสินใจฉับพลัน แบบฉับพลัน ฮามิดถอนหายใจ พูดว่า เดิมฉันตั้งใจจะพักผ่อนให้เต็มที่สักพัก แต่หลังสนทนากับคุณที่ทางเข้าร้านอาหารตอนเย็น ฉันรู้สึกตึงเครียดและไม่สบายใจอยู่เสมอ ดังนั้น ฉันคิดเดินทางกลับก่อนกำหนด เดิมจะออกเดินทางพรุ่งนี้ แต่ภรรยาสองคนของฉันทราบว่าตะวันนาสวีทจะมาพักที่เกาะวันพรุ่งนี้ พวกเธอไม่ยอมกลับ ยืนกรานที่จะพบตะวันนาสวีท ถ่ายรูปและขอลายเซ็นเธอก่อนเดินทางกลับ ฉันไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเปลี่ยนเป็นวันมะรืนนี้ พูดจบ เขาพูดต่อด้วยสีหน้าเศร้าโศก เดิมฉันอยากหาเวลาพูดคุยกับน้องชายเรื่องเก่าก่อน ดูเหมือนได้แต่รอครั้งหน้าเท่านั้น เย่เฉินพูดว่า ไม่สำคัญ พี่ชาย กลับไปทำเรื่องสำคัญของคุณก่อน หลังจากนี้ควรหาโอกาสติดต่อกับกองกำลังที่ไม่ได้รับความสนใจฝ่ายตรงข้าม การเตรียมการล่วงหน้าย่อมเป็นเรื่องที่ดี เมื่อพูดถึงจุดนี้ จู่ๆเย่เฉินเกิดความคิดบางอย่างขึ้นมา ถามว่า พี่ชาย คุณยังจำได้ไหม ก่อนหน้านี้ฉันเคยช่วยคุณต้านทานการโจมตีของวังว่านหลง แน่นอนฉันจำได้ ฮามิดพูดด้วยความตื่นเต้น ทุกกลยุทธ์ของคุณมีประโยชน์มาก การขุดอุโมงค์หลังเนินเขา ซ่อมแซมป้อมปราการ สร้างบังเกอร์ การลาดตระเวนด้วยโดรน สามารถเอาชนะทหารวังว่านหลงที่ผ่านการฝึกฝนอย่างดี โอ้ ฉันอดไม่ได้ต้องตื่นเต้นทุกครั้งเมื่อคิดถึงเรื่องนี้ เย่เฉินกล่าวว่า ที่ฉันต้องการย้ำเตือนคุณคือเรื่องโดรน ก่อนหน้านี้ฉันให้คุณใช้โดรนเป็นประโยชน์ โดรนขนาดเล็กเหล่านั้นเหมาะสำหรับการลาดตระเวน มีความยืดหยุ่นและคล่องตัว เป้าหมายขนาดเล็กทำให้ศัตรูตรวจพบได้ยาก อย่างไรก็ตามสถานการณ์สงครามในยุโรปตะวันออกในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาไม่มีความคืบหน้า โดรนได้รับการพัฒนาการใช้งานใหม่ๆมากมาย โดรนส่วนใหญ่ใช้ในการบรรทุกระเบิดขนาดเล็ก ทิ้งระเบิดสังหารในระดับความสูงต่ำ ฉันคิดว่าคุณควรเร่งรวบรวมโดรนจำนวนมาก อย่างน้อย 100,000 ลำ เมื่อศัตรูเปิดฉากโจมตี โดรนเหล่านี้จะมีประสิทธิภาพมาก ใช่ ฮามิดพยักหน้าเห็นด้วย ฉันอ่านข้อมูลที่เกี่ยวข้องจำนวนมากเช่นกัน สิ่งนี้ทรงพลังมาก ต้นทุนต่ำ อีกทั้งป้องกันได้ยาก เย่เฉินกล่าวว่า คุณต้องเตรียมพร้อมป้องกันถูกโดรนโจมตีด้วย ลองดูว่าคุณสามารถซื้อเรดาร์ระดับสูงได้หรือไม่ เมื่อโดรนศัตรูเข้าโจมตี ฉันไม่กล้าพูดสามารถป้องกันได้สมบูรณ์แบบ แต่ควรเตรียมการล่วงหน้า อย่างน้อยที่สุดเพื่อป้องกันไม่ให้อีกฝ่ายใช้โดรนเพื่อโจมตีอุปกรณ์ขนาดใหญ่ได้แม่นยำ หรือเพื่อสังหารคุณ ไม่มีปัญหา สีหน้าฮามิดเคร่งขรึม เขาตระหนักถึงอันตรายเช่นกัน กล่าวว่า ฉันจะสั่งพวกเขาใช้มาตรการป้องกันโดรนในป้อมปราการถาวร ทางเข้าอุโมงค์หลังเนินเขา เย่เฉินยังเตือนเขาอีกว่า การลาดตระเวนทางอากาศด้วยโดรนเป็นแนวทางปฏิบัติปกติ ตรวจสอบการเคลื่อนไหวของบุคลากรและอุปกรณ์ภายในรัศมี 50 กิโลเมตรจากฐานของคุณอย่างใกล้ชิด เตรียมพร้อมหาเส้นทางการหลบหนี หากคุณถูกโจมตีฝ่ายเดียว หาทางหลบหนีเอาชีวิตรอด มาพบฉันที่ประเทศจีน ฉันจะปกป้องคุณเอง ฮามิดรู้สึกตึงเครียดเมื่อได้ยินคำพูดนี้ น้องชาย คุณมองสถานการณ์เลวร้ายมากขนาดนั้นเลยหรือ ฐานทัพปัจจุบันเป็นเลือดเนื้อที่ฉันสร้างสมมานาน คุณลงทุนกับฉันมากมาย สร้างโครงสร้างพื้นฐานใหม่ไม่น้อย หากต้องหลบหนีจริง ไม่ใช่ให้พวกสารเลวเหล่านั้นได้ของฟรีหรือ เย่เฉินส่ายศีรษะ พูดว่า พี่ชาย คุณต้องคิดถึงภาพรวม เมื่อถึงช่วงเวลาแห่งความเป็นความตาย นอกจากชีวิตคุณ มีอะไรละทิ้งไม่ได้ เย่เฉินกลัวเขาจะเครียดเกินไป ส่งผลต่อจิตใจ ยิ้มพลางพูดว่า แต่อาจไม่ร้ายแรงขนาดนั้น การเตรียมตัวให้พร้อมเป็นเรื่องดี มีตัวแปรมากเกินไปในสถานที่ของคุณ ไม่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ ฮามิดกัดริมฝีปาก พยักหน้าหนักแน่น พูดว่า ได้ ฉันจะเชื่อฟังคุณ เนื่องจากในเวลานี้ช่องถูก YouTube ปิดการสร้างรายได้ และเวลานี้มีผู้สนับสนุนจำนวนไม่มาก จึงขอเชิญชวนสมาชิกที่ยังไม่ได้สนับสนุน สามารถสนับสนุนช่องเพื่อให้สามารถติดตามได้อย่างต่อเนื่อง เพียงเดือนละ 10 บาทเท่านั้น สามารถสแกนตาม QR Code หรือบัญชีพร้อมเพย์ที่หน้านี้ ขอบคุณครับ